สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ชื่อว่า Lam นะครับผมใน HOK นะ และนี่คือการฟาร์มสองกองของ Lam นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บแล้ว creep เขาจะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เรื่องของการเกมถ้าเรามีของเดี๋ยวเขาจะฟาร์มไวขึ้นแน่นอนนะเรื่อง skill ตอนนี้มัน cooldown ช้านิดนึงในเรื่องของ skill 2นะครับมันจะหมุนนะ หมุนศัตรูนะครับหมุนโดนศัตรูเราจะได้ stack นะครับผม สูงสุด3 stack ถ้าได้กับ creep 3ตัวแบบนี้นะครับ หมุนโดน3 1 2 3นะครับ3ทีแบบนี้เลย แต่ได้2ตัวมันก็จะเก็บได้2 stack นะครับหรือว่าถ้าโดน1ตัวมันก็ตีได้2 stack เหมือนกัน ไม่งงไม่งงนะ skill 2กดง่ายๆเลยครับแค่กดให้โดนในวงนี้ป้าบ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  skill 1เพื่อนๆดูให้ดีนะครับนี่คือปลาฉลามครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย เป็นตัวที่ skill ไม่มีเหมือนใน RoV นะครับวันนี้ก็มารีวิวตัวที่แบบแตกต่างในเกมนี้เลย นี่คือการฟาร์มเบื้องต้นนะครับถามว่า buff แดงสามารถฟาร์มสองกองได้ไหมฟาร์มได้เหมือนกันนะครับแต่ผมยังไม่ค่อยฉมังสักเท่าไหร่ สำหรับ skill 1ของ Lam นะครับ ถ้าอยู่ในน้ำนะ
Little pain drive the fear from your body.
ที่เขา จะ ใช้ฉลามเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยนะครับน้ำแบบนี้ นี่เห็นไหมนี่ครับ ว่ายน้ำแบบนี้เลยโคตรเฟี้ยว นี่ครับ ลำ อ้าวสะบัดคืนนี่ครับ ulti แล้วใส่สุดนะครับทรงนี้ เอาไปอธิบายในเรื่องของ ulti ใช่ไหม ulti เราเหมือนใช้ตัวเราอะ ผลักศัตรูนะครับผลักศัตรูเลย ใช้ไปทางที่ที่เราจะผลักเข้าไปนะครับหรือว่าผลักเข้าไปหาเพื่อนเราก็ได้เนอะ แล้วแต่ combo เลยฮะตรงนี้ สามารถจัดแจงกันได้เลย ว่ายน้ำแล้วปาดเข้ามาครับ ถอยออกมาก่อนตรงกลางนี่เพื่อนๆเห็นไหม skill คล้ายๆคิลเดอร์เลยนะครับ เมื่อกี้เกิดโดนล็อกในป้อม ก็ขึ้นไป gank ด้านบนต่อครับแล้วก็ จะว่ายน้ำเข้าไปเลย
Blood.
แล้วขึ้นบนบกมันก็จะขึ้นหลอดนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ combo ulti ด้วยครับ ขึ้นน้ำมาที่ว่า โอ้โหต้องถอยก่อน เกือบตาย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Lam skill
Life
ง่ายมากง่ายมาก
and death.
ถ้าอยู่บนบกมันจะมีหลอดขึ้นเนาะทำให้แบบปลาฉลามใช้ไม่ได้ตลอดเวลานะครับต้องอยู่ในป้อมเท่านั้นและวันนี้สำหรับ item ของ Lam build เป็นสาย damage ก็ได้ บิวเป็นขวานถึกก็ได้แบบนี้นะครับ ผมขึ้น X มาแล้ว
Taste blood.
เจ้าตัวนี้มันเน้นเข้าไปนัวใน fight ไงผมคิดว่า X ก็น่าจะดี ดาบก็ดีครับเน้นแรงไปเลยแต่ก็เข้าจังหวะ2ให้ดีนะครับ เนี่ยประมาณนี้พอโผล่ขึ้นมาจากบกใช่ไหม เราก็สามารถใช้ skill หนึ่งอีกทีกดโจมตีนะครับ เลือกทิศทางเข้าไปได้เลยแบบปึ๊บประมาณนี้รีวิวคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็ครบหมดแล้วเนาะ เข้ามาในเรื่องของการ ฟาร์มการ gank กันดีกว่า แต่ว่าด้านล่างเราไปโคตรไวครับ
Haunting nightmare.
object กันบ้างครับ ป่าที่ดีต้องเอา object รู้สึกว่าจะเล่นง่ายเว้ยเกมนี้แต่รู้สึกว่าแปลกๆ พอเล่นง่ายๆต้นเกมมันจะแปลกๆเชื่อผม
My past
เล่นกลางต่อครับ
buried. I reach for the future.
สนุกนะเก็บ stack ไปจึ๊บจึ๊บ แล้วตอนที่ skill 2อ่ะมันเก็บ stack ได้ ไว้อยู่ประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้นานนะครับก็ต้องใช้กันให้ดีเลย เห็นไหมเห็นดาบผม2แฉกไหม
Life
ขึ้นมา2อันนะครับ
and death.
ใช้ ulti บวกได้เลยครับ เราขึ้นมาจากน้ำใช้ ulti ได้เลย ประมาณนี้ ถ้าอยู่บนบกก็ลากครับ ถ้าอยู่บนน้ำก็ พุ่งเข้าไปเลยฉลามบุก เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยดูครับใช้ skill หนึ่งค่อยๆแล้ว skill 2 cooldown ใหม่แล้วค่อย กลับมาปาดอีกที โอ้ยตายซะ
Sighted.
อุ้ย
I never miss.
ตัวนี้เราน่าจะไม่ได้ครับ เลือดเราน้อย
Frenzy and extravagance
ฟับ
I've long renounced.
เฮ้ยตอนนี้ขอฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับ จนมาถึงด้านล่างแบบนี้ครับก็ลองดูว่าเราจะ gank ตรงไหนได้บ้างครับ
The scent of prey.
โคตรเฟี้ยวอ่ะจุ๊บจับชุบ อัพ2นำไปแล้วกันนะ แล้วผมจะจัดการเนี่ย jungle difference แล้วผลักให้2ครับเป็นยังไง jungle difference jungle difference มานะ SQ แต่ว่าผมยังอยู่เป็นยังไง1รุม2ไปถือว่าลุม มันต้องมา3อะน้อง แต่ปากดีไว้ก่อน
Blood.
<laughs> เล่นได้แล้วปากดีไว้ก่อน
Prey sighted.
นี่ครับแล้วก็สามารถ ดูดลงดูดเลือดได้เล็กน้อยนะ ไม่ไงตัวเก่งไหมเพื่อนๆ
Nightmare.
ตรงนี้ก็ดักครับ ไม่เอาดีไงฟาร์มนี้เพิ่มก่อน มากสะสมมากสุด3 stack นะครับ วิ อันนี้ไม่โดน แต่1-1ก็ได้ผมจัดให้ jungle difference เนี่ย แล้วก็เรามาดูตรงนี้ครับผมจะขึ้นเป็นขวานใหญ่แล้วก็มาตรงนี้ครับ ขึ้นเกราะไปเลย
Water is my element.
เน้นแบบเน้นลุยนะ ได้ movement 5% ได้ HP ขึ้นมาด้วยครับ ไม่สนใจก็มาดิ
Shark.
รอเข้า carry ครับอยู่ด้านหลัง
After all.
ซอยอยู่มันซอยอยู่ไม่สนใจครับ1-1ต่อได้1-1กลับมาได้โอ้โหแล้วอย่างแรงครับผม ตี ตีตีไปตรงนู้นดีกว่าโอ้ไม่รอดนะครับตรงนั้น เราต้องไปล้วง carry ก่อนนะครับ
A little pain will drive the fear from
ตรงนี้เกรงใจเกรงใจกันบ้าง อันนี้เกรงใจเขานะครับ1รุม2อาจจะไม่ดีเสมอไป นี่ครับแล้วก็ไปกลางแม่น้ำเลย
Life
ฉลามบุก
and death.
วิ ที่ให้แล้วฉลามออก จังหวะนี้ฉลามต้องออกแล้ว
I hunt
ตามเพิ่มก่อนครับ
water.
รู้สึกว่าใน HOK นะครับ stack จะสิ้นสุดอยู่ที่ 25 stack ก็ถ้าสังเกตจากดาบฟาร์มของผมนะเฮ้ยขวานฟาร์มนะครับ 25 stack นี่คือตันละ เอาละจังหวะนี้นัวไฟ เก็บไป1ผลักเข้ามาครับแล้วเก็บไป2และเก็บไป3เป็นยังไง ตัวมันโหดไหม เข้าจังหวะ2ให้ดีนะครับ
Part of our
ตัวนี้เขาถามว่าเข้าจังหวะแรกได้ไหมเข้าจังหวะได้นะครับจังหวะแรกได้เลยแต่ว่าต้องเป็นตัวบางๆเท่านั้นเนาะ ถ้าเรา combo ครบแล้วเขาไม่ตาย
Prey sighted.
รอความชิบหายเลยนะครับ พูดได้นี้เลยความชิบหายมาเยือนแล้ว เป็น gameplay ยาวแล้วกันเนาะ โอเคเอา Dark Slayer ดีกว่าครับ
House.
9 นาทีแล้ว คล้ายๆเพียงๆกับการเล่น RoV เลยแต่แค่ skill มันเพิ่มขึ้นนะครับหมายถึงฮีโร่มันเพิ่มขึ้นก็ เล่นไงให้สนุกมาก มันออกได้ป่ะเพื่อน โอ้ตรงนี้ไม่ดี ฉลามหนี ฉลามหนี อุ้ยขอบคุณครับป๊อกซ์ ป๊อกซ์แซน อันนี้ป๊อกง่วงนอนนะเนี่ย
Knows a shark
แซดเยอะจังเลย
than the sweet scent of blood.
ขอบคุณที่สามารถกดติดตามกันได้นะครับก็จะมีคอนเทนต์ให้ดูทุกวันเลยนะครับ ใครเหงาก็ เข้ามาทักทายกันได้
A little pain will drive the fear from your body.
ใช้ skill 1 skill 2ให้ดีนะ เก็บ stack ก็อาจจะใช้ได้เรื่อยๆแต่ว่าเราต้องมี buff ฟ้านะ cooldown ได้ดีขึ้นเลยครับ skill 2ตอนนี้ผมไปหา jungle เขาดีกว่าแถวนี้แหละ อัลละ ปึ๊บ อ่ะก็พุ่งชนเหมือนกันนะก็มาดิ อ่ะก็มาดิ อ่ะก็กลัวที่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหลุมนี่ว่ะเฮ้ย รู้สึกว่า ตัดมาตรงนี้ครับเกมเริ่มตามแค่ตายไปช็อตเดียวนะ แล้วเพื่อนเราเสียเลือดเยอะครับออกไปนอกป้อม
Is just a code name.
เราจะใช้ combo พึบพากลับมาครับ เดี๋ยว
Next target.
โอ้โหเรียกว่าเดินไม่ได้ครับ chain CC โคตรดี เพื่อนเราเพิ่งมาเติมครับ เฮ้ยเพื่อน มันบุกไปตั้งนานแล้วนะ อ่ะโดนเข้าไปดิขอให้มึงตาย carry มั่นแล้ว สามารถหลบในพุ่มแล้วก็ใช้ฉลามบุกได้เนี่ย กูจัดให้ difference เนี่ยกูจัดให้ป่า difference เนี่ยความแตกต่างของ jungle ว่ะ มา15ก็เหมือนกันน่ะ มาดิ เฮ้ยเพื่อนขอ1-1โอ้ กำลังมันเลยครับ นี่ โอ้โหตีน
Water
เอามาดิ
is my element.
เอามาดิ เอามาดิ โอ้ย ผมว่าผมได้อยู่ว่ะ1 ต่อ 1กับผมว่าผมได้อยู่ว่ะ มาดูการกันบ้านกันบ้างครับ เนี่ย carry เรา แหลมอ่ะเสีย flicker น่ะ ตายไป1ตัวครับ โอเค คือทีมเขาว่ายืนดียืนกันเป็นกลุ่มนะครับ กูแบกขนาดนี้มึงกล้า มึงกล้า กดยอมแพ้อย่างนั้นน่ะเหรอกูเล่นมาเต็มที่ซะขนาดนี้ อย่าให้ปีน้ำโห
Love
ถามว่าต่างชาติเกรียนไหม
is a code name.
เหมือนกันเลยครับ toxic เหมือนกันเลย จากที่ลองเล่นมาแล้วนะครับ
Shark Fang. Taste of Blood.
หายแล้วโอ้โหเข้ามั่วเข้าพลาดแต่ผมไม่สนใจแล้วผมว่าตัวมันแรงไง ตัวมันแรงไง นี่ assassin ที่ดีต้อง ล้วงแทงก่อนนะครับ แต่ยังดีที่มีใครเซอร์ช่วยแบกนะเกมนี้ ซึด ยังดีที่มีแบบมีอีกหนึ่งคนช่วยผมแบกนะในเกมนี้ยากเลยครับ
Pain will drive the
carry เราไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่ ดูดิอยู่ดีไปโดนล็อกกูต้องผลักให้เอายิงเพื่อน
haunting nightmare.
นี่ลำฟรีเลยลำกูฟรีป้อมเลย เข้า
Taste of blood.
มาดิ จังหวะนี้กูมีสวน ฉลามบุกไม่ถึงครับ
Is just a code name.
ใช้ฉลามออกไปก่อน
The scent
เอาสุดอะ
prey.
ผมจัดให้ Jungle Difference สำหรับ Jungle Difference ก็คืออะไร Difference คือความแตกต่างมันก็คือแบบว่า คำ toxic อีกคำหนึ่งนะครับ ตายวะกูชิบหาย แล้วเข้ามาลึกแล้วด้วย โอเคอธิบายในเรื่องของ difference มันก็คือสมมติว่าผมเล่นลำใช่ไหมฝั่งตรงข้ามก็เล่นลำอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเขาเก่งกว่าผมแล้วพิมพ์คำว่า jungle difference นั่นคือ เหมือนกับเอ้ยกูอ่อนว่ะขนาดมาเล่นตัวเดียวกูอะไรอย่างเงี้ยมึงยังสู้กูไม่ได้เลยอ่อยเทพมึงก็แพ้กูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับสำหรับ jungle difference หรือว่ามันเป็นตำแหน่ง jungle cash lane ก็จะเป็น off lane เนาะส่วนแบบ farm lane ก็เป็น carry ถ้าใครโดนอะไรเงี้ย farm lane difference carry difference อะไรเงี้ยอ่ะประมาณนั้นนี่คือความหมายของ difference นะครับ เฮาไปหน่อยขี่เฮาไปหน่อย ผมขอโทษ หลุดนะ มานี้ก่อนเลยเอามาลุมก่อน นี่ไง fighter ที่ดี assassin ที่ดีเราต้องล้วงตัวแทงก่อนครับแล้วเราค่อยมาล้วง carry เราค่อยมาล้วง carry ตายครับตอนนี้ไอ้ลำไม่อยู่ลำอยู่ข้างบนตอนนี้เราลำแทนครับ หมายถึงลำเสริงหมายถึงลำเสริง triple kill แล้วครับ
Taste of blood.
ข้อเสียเลยนะตอนนี้คือ rank ผมยังไม่ได้สูงมากนะครับคือมันก็จะมีแบบพวก smurf ลงมาบางทีก็แบบ อ่านเกมก็ไม่เป็นก็ยังมีอยู่ครับ ใน HOK แบบนี้นะ
Terror of the sea.
แต่โอเคเพื่อนเราดันกลางไปครับแล้วไม่มีใครกลับดิเมื่อกี้ แพ้ครับ
Prey sighted.
ปรับฝาเข้าไปโดนไอ้ลัมเบด carry ดูการยืนนะครับ คิดว่าผมปวดหัวกับ carry มาก เฮ้ยไม่เงย
Times have I told you not to put flowers in a killer's hair?
โอ้ ย ทีก็หงุดหงิดนะ บางทีผมเล่น HOK ผมก็หงุดหงิดกับต่างชาติกันนะ ก็ไปเล่นRoVดีกว่าไม่ไง ต้องการบ้านก่อนเพื่อน
Life
นี่ฮะตัวแบกผมอีกหนึ่งคนไคเซิร์ฟ แรงมากไคเซิร์ฟนี่คือเอมิลี่ใน RoV นะ ตัวแข็งมาก ในเอเชียนี่ตัวแข็งมากนะแรงด้วย ต้องกลางว่ะเพื่อนต้องกลางว่ะเพื่อนเพื่อนกูยังไม่มาเลย รอเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ
Just a code name.
ไอ้ลำ แล้วจัด carry ก่อนเลยครับ สวยด้วยตาย เก็บ stack มา3ดาบครับ ป่าฉลามครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็บุกนี่ครับ มาแล้วดีบริเชอร์เมืองไทย
The sea.
กูจัดให้ jungle difference มาน้อง โอ้ยไอ้ให้จ้ะ โหแล้วโคตรมัน ชื่อเชียบเชียบชับ ตาย
Simple prey.
แล้วโดนลาดเข้าไป โอเค
A little pain will drive the fear from your body.
มีเพื่อนกันบ้านให้หนึ่งคนครับ
Terror of the sea.
ขออย่างเดียวเลยเกิด2 carry ผม JD นี่ได้แน่นอนครับ เกียวหนึ่งเข้าไป โอ้โหมัน flicker แต่ได้ carry มา
Hunting.
ตาย จบบ้านเพื่อน โอ้ไม่มี creep อีกชิบหายแล้ว โอ้ทุ่มไม่สุดตัวแล้วว่ะจบไม่ได้อีก
Blood.
แล้วเพื่อนๆเรามาดูครับว่าจะมีภาพเดิมๆไหม carry เราชินซอยครับ ภาพเดิมเลยกูวาด ผมว่านะโอ้ย โอ้ยกูตายก็ได้เริ่มใหม่ก็ได้เลยกูพอแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วเกมนี้ มาที่ กูไม่ไหวแล้วว่ะเชี่ย reset ใหม่ reset ใหม่ กูจะ reset ใหม่นะ อีก็ไปตายฟรี ไม่ไหวว่ะ carry เขาซอยฟรีแล้วครับ
Fatal strike.
เลือดแป๊บ พอแล้วพี่ ไอ้ย้อน
Kill by instinct.
โดนกู ออกมาโอ้ยโดน execute คนก่อนเพื่อนคนก่อนจังหวะนี้ต้องคนแล้ว ยิงไม่เข้าเลย carry เฮ้ยก็โอเคครับเป็นการรีวิว Lam นะตอนนี้นี่ครับที่ผมคิดว่าเท่าที่เล่นมานะ Lam ตอนนี้คนเล่นเยอะมากใน rank Gold นะครับแต่ถ้าขึ้นไปมากกว่านี้ผมไม่แน่ใจนะว่า Lam ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะแต่ถ้าเริ่มต้นตัวนี้เป็นตัวฟาร์มที่ดีเลยนะครับดูว่ากูแปะขนาดนี้กู MVP ม่วงอ่ะ 14.9 MVP ฝั่งเขา 12.1 กูอยากไปอยู่ทีมนั้นจริงๆเลย carry มาอยู่ทีมกูนี่